สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อรัชดาวรรณดวงใจค่ะ ปัจจุบันรับใช้อยู่ที่คริสตจักรแห่งการทรงสถิตบางพลีนะคะ ก็ข้าพเจ้ามาเชื่อพระเจ้าตั้งแต่ปี 1995 นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 20 กว่าปีแล้วนะคะ วันที่ข้าพเจ้าได้รู้จักกับพระเจ้านะคะ ก็คือมีรุ่นพี่คนหนึ่งนะคะ ที่เรียนรามด้วยกันนะคะ ได้พาข้าพเจ้าเนี่ยไปที่คริสตจักรนะคะ คือวันแรกข้าพเจ้าก็ไปก็รู้สึกงงๆว่าที่นี่เขาทำอะไรกันนะคะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่ ทำให้ข้าพเจ้าได้สัมผัสกับความรักของพระเจ้าก็คือผ่านบทเพลงนมัสการนะคะ และช่วงพิธีมหาสนิทนะคะ ที่มีบทเพลงที่พูดถึงการวายพระชนของพระเยซูนะคะ แล้วก็การตายไถ่บาปเพื่อเรานะคะ แล้วก็ถ้อยคำของอาจารย์ระหว่างที่พิธีมหาสนิทนั้นนะคะอาจารย์ก็พูดว่ามีคนคนหนึ่งนั้นได้ตายเพื่อเรานะคะ ข้าพเจ้าก็รู้สึกว่ามีคนคนหนึ่งได้มาตายเพื่อเราเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกสัมผัสถึงความรักของพระเจ้าตั้งแต่วันนั้นนะคะ แล้วก็เป็นวันนั้นข้าพเจ้าก็เปิดใจนะคะ ต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าแต่วันนั้นเลยนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นมาข้าพเจ้าเองเนี่ยก็ได้ อยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้นนะโดยการที่ข้าพเจ้าได้เริ่มอธิษฐานนะคะ แล้วก็ข้าพเจ้าก็เห็นการที่พระเจ้าทรงตอบข้าพเจ้าผ่านคำอธิษฐานนะคะ ผ่านสิ่งต่างๆที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐานไปนะคะ ก่อนที่ ข้าพเจ้าได้จะมารู้จักกับพระเจ้าเนี่ย ข้าพเจ้าเกิดในครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่แยกทางกันนะคะ แล้วก็คุณแม่เนี่ยได้นำข้าพเจ้ามาฝากไว้กับญาตินะคะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่บุญธรรมนะคะ ที่เลี้ยงข้าพเจ้ามาจนถึงณปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็ข้าพเจ้าอยู่ในครอบครัวนี้เนี่ยก็จะมี พี่ชายน้องชายนะคะ ก็ตัวข้าพเจ้าเองเนี่ยเป็นคนกลาง เป็นผู้หญิงคนเดียวของบ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เองเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะมีความเป็นระเบียบนะคะ แล้วก็อยู่ในกฎพอสมควรนะคะ แล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ปลูกฝังชีวิตของข้าพเจ้านะคะ ว่า ทำให้ข้าพเจ้าเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงความคิดเห็น ไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเป็นคนขี้อายนะคะ เมื่อข้าพเจ้าเองนั้นได้มารู้จักกับพระเจ้านะคะ แล้วก็ได้มาอยู่ในชุมชนนะคะ ได้มาคริสตจักรนะคะ ได้เข้ากลุ่มสร้างสรรค์ชีวิตนะคะ ได้รู้จักกับพี่น้องนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็ค่อยๆนะคะทำให้ข้าพเจ้าได้เรียนรู้นะคะ ในการที่จะแบ่งปันผู้อื่น ให้ข้าพเจ้าได้เรียนรู้ในการที่จะเป็นผู้ให้นะคะ การที่ข้าพเจ้า เรียนรู้ในการที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ให้เราเองนั้นเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง ข้าพเจ้าเองก็ได้เรียนรู้จากพระเจ้านะในการรับใช้พระเจ้านะผ่านคำเทศนาที่คริสตจักรนะผ่านพระวจนะของพระเจ้านะคะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่ทำให้ข้าพเจ้าเกิดความมั่นใจแล้วก็มีความเชื่อในพระเจ้ามากยิ่งขึ้น หรือรู้จักพระเจ้ามากยิ่งขึ้นก็คือ ช่วงหนึ่งที่ข้าพเจ้ารู้สึกว่าการที่ได้มารู้จักพระเจ้าแล้วทำไมยังมีปัญหาอยู่นะคะ แล้วก็ทำไม ถึงยังต้องทุกข์ยากลำบากอยู่นะคะ มีอยู่ดีๆวันหนึ่งนะคะ ได้รับข้อความข้อความหนึ่งนะคะ ซึ่งโทรศัพท์ที่ข้าพเจ้าใช้ตอนนั้นนะเบอร์ที่ข้าพเจ้าใช้ก็เป็นเบอร์ของบริษัทนะคะ มีข้อความที่เข้ามาในโทรศัพท์ตอนนั้นก็คือในพระธรรมโรมบทที่
8 ข้อ 28
กล่าวว่าเรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง คือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ เป็นข้อความที่เด้งเข้ามานะคะ ผ่าน Hot News นะคะ ซึ่งข้าพเจ้าก็ ทำไม ข้าพเจ้าก็สงสัยว่ามันใช่ข้อความ หรือว่ามีใครส่งมาหรือเปล่า หรือทำไมเขาถึงได้ส่งมาหาเราทำไมถึงเป็น Hot News นะคะ ตอนนั้นข้าพเจ้ารู้เลยว่าข้อความนี้เป็นข้อความที่พระเจ้าส่งมาถึงข้าพเจ้าเองนะคะ แล้วก็ ทำให้ข้าพเจ้ารู้ว่าพระเจ้าปรารถนาที่จะตรัสกับเรานะคะ บางครั้งเราอาจจะสารวนอยู่กับปัญหา จนเราเองนั้นไม่ได้ฟังเสียงของพระเจ้า และพระเจ้าก็ส่งข้อความมาถึงเราได้ พระเจ้าเป็นจริงอ่ะ มันจะเป็นข้อความที่จะมาถึงเราได้ยังไงนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ทำให้ข้าพเจ้าเกิดความมั่นใจในพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะคะ บวกกับข้าพเจ้าเองนั้นได้มีประสบการณ์กับพระเจ้า ผ่านคำอธิษฐานอย่างมากมายนะคะ พระคุณของพระเจ้าในชีวิตของข้าพเจ้าคือเรื่องของการทำงานนะ ข้าพเจ้าทำงานที่บริษัท Minor DQ นะคะ ข้าพเจ้าทำงานที่นี่มาแล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือพระเจ้าค่อยๆฝึกฝนข้าพเจ้าผ่านการทำงานที่นี่ด้วยนะคะ จากคนที่ขี้อายค่ะ พระเจ้าก็ค่อยเปลี่ยนข้าพเจ้านะคะ เป็นเกี่ยวกับพนักงานการขายใช่ไหมคะ ข้าพเจ้าต้องพูดมากยิ่งขึ้น ข้าพเจ้าผ่านการสัมมนาจากของบริษัท ข้าพเจ้าได้ผ่านการอบรมในหลายๆ ครั้งหลายๆ ปีนะคะ พระเจ้าค่อยๆเปลี่ยนข้าพเจ้าอย่างไม่รู้ตัวนะคะ แล้วก็ข้าพเจ้าได้เห็นพระคุณของพระเจ้านะคะ พระเจ้าได้ทรงอวยพรข้าพเจ้าผ่านการทำงานที่นี่จากพนักงานพาร์ทไทม์ก็ค่อยปรับเป็นผู้จัดการร้านนะคะ แล้วก็ค่อยปรับมาเป็นตำแหน่งมาปัจจุบันค่ะก็คือ Training Executive นะคะ เกี่ยวกับการอบรม แล้วก็ ช่วงในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ ข้าพเจ้าถูกปรับเงินเดือนนะคะ 30% ของเงินเดือนนะคะ ซึ่งมันเป็นการปรับที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ ตรงข้ามกับสถานการณ์ในขณะที่หลายๆคนใช่ไหมคะที่ต้อง ถูกออกจากงานหรือหลายๆคนต้องถูกลดเงินเดือน หรือหลายๆคนอาจจะไม่ได้ขึ้นเลยใช่ไหมคะแต่พระเจ้าได้ทรงมีพระคุณต่อข้าพเจ้าคือสิ่งที่ทำให้ข้าพเจ้ายิ่งมั่นใจในพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยสิ่งที่พระเจ้าได้เข้ามา ทำการในชีวิตของข้าพเจ้าทำให้ข้าพเจ้าเนี่ยเป็นผู้ให้มากขึ้นนะคะมีชีวิตที่ทำเพื่อคนอื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ผ่านการรับใช้ในคริสตจักรนะ ข้าพเจ้าได้มีส่วนในการรับใช้พระเจ้านะผ่านคริสตจักรนะตั้งแต่การที่ข้าพเจ้าได้เป็นพี่เลี้ยงนะคะ ได้มาเป็นพิธีกรในงานในคริสตจักรนะคะ แล้วก็ทั้งการได้มีส่วนในการนมัสการพระเจ้าในทีมนมัสการนะคะ แล้วก็การที่ข้าพเจ้าเองได้รับผิดชอบในงานในฝ่ายเพิ่มพูนทั้งการตัดต่อ คลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็การคิดโปรแกรมต่างๆนะคะ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงใช้ข้าพเจ้านะคะ ให้ทำสิ่งเหล่านี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าค่อยๆสร้างข้าพเจ้ามานะคะ ทำให้เห็นถึงเลยว่าเอ้ยพระเจ้าได้ทรงพระชนอยู่และพระเจ้าทรงมีจริงในชีวิตของข้าพเจ้านะคะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะ ที่เดินติดตามพระเจ้า อยากให้รู้ว่าและพระเจ้าสามารถตอบคำอธิษฐานของเรา พระเจ้าสามารถพูดกับเราได้นะคะ แล้วก็อยากจะหนุนใจคนที่ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้าด้วยนะคะ วันนี้ขอให้ท่านได้ลองเปิดใจนะคะ ต้อนรับพระเยซูเหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าได้เปิดใจนะคะ แล้วก็ต้อนรับลงเข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้า ท่านจะได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้า เหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าได้สัมผัสและเห็นถึงการอวยพรของพระเจ้า และพระคุณความรักของพระเจ้าที่มีในชีวิตของข้าพเจ้านะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ให้ดินก้อนนี้ได้มีค่า สักวันหนึ่ง